ธุรกิจรถยนต์มือสองในประเทศไทยจะอยู่ยังไง ในวันที่รถ EV ปรับราคาลดลงมาถูกขนาดนี้ สงครามราคาบทเริ่มต้นที่จะสู้กันแบบเต็มสูบ จะเกิดอะไรขึ้นกับวงการยานยนต์รถมือสองบ้านเรา วันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะฮะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์รถมือสองนะฮะในวันที่รถ EV เนี่ยปรับราคาลงขนาดนี้นะครับ จะกระทบไหมกับรถมือสองนะฮะวันนี้กันณ์ เรสซิ่งมีบทสัมภาษณ์ดีๆนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนสมาชิกไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้เรามีสัมภาษณ์นะครับ พูดคุยกับคุณสุวิทย์ชอบประดู่เป็นรองนายกผู้ประกอบการรถใช้แล้วนะครับ น่าจะตอบประเด็นนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดนะครับว่าวงการรถมือสองเนี่ยเตรียมรับแรงกระแทกของสงครามราคาครั้งนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่กับคุณสุวิทย์นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตสอบถามนะเกี่ยวกับเรื่องของวงการยานยนต์รถมือสองนะครับเพราะว่าน่าจะไม่มีใครนะฮะที่ตอบชัดได้ขนาดนี้นะครับทางด้านของรถ EV เนี่ยณปัจจุบันปรับลดราคาเหลืออยู่ที่ประมาณสัก 550,000 นะครับมีผลกระทบอะไรไหมนะครับกับธุรกิจรถมือสองณปัจจุบันนะครับ
ครับผมคุณสุวิทย์ครับผม นะครับรองนายกสมาคมนะครับผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับ ก็ประเด็นร้อนนะฮะเมื่อวานก็ BYD ก็นะครับเกิดโยนระเบิดมาเลยฮะนะสงครามครั้งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะก็ BYD ตัว Standard เนี่ยก็ ลดจาก 600,000 กว่าเหลือ 550,000 เองนะฮะถูกไหมฮะคุณการ
โหสุดๆเลยครับสุดๆเลย
แล้วก็ ส่วนตัวท็อปเนี่ยก็ตัวสัก 800,000 กว่าเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก 699 เอง ถ้าเราจำกันได้เนี่ยคือตัวเนี้ยทำการตลาดกับประเทศไทยมานี่ประมาณสัก 11 เดือนได้ ตอนออกตัวนี้ร้านต้นๆนะ
ใช่ใช่ครับ
เผลอแป๊บเดียวเนี่ยลงมาเหลือแค่500,000 กว่า คือเขาเรียกว่ากลไกทางราคาเนี่ยก็คือถือว่าผิดเพี้ยนไปมาก คือกลไกของรถมือสองครับคือเมื่อเราออกรถป้ายแดงเราใช้ไปสัก 1-3 ปีเนี่ยราคาค่าเสื่อมของรถยนต์จะตกประมาณสัก 30% อันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วใช้ไปปีนึงก็ 5% 10% ตามกลไกตลาด ซึ่งลูกค้าก็สามารถ รับได้กับราคาแบบนี้ แต่แบบนี้ครับ คนที่จองเมื่อวานนะครับ ออกรถไปแล้ว วันนี้ไม่รู้จะชดเชยเขายังไง อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่สงครามเกิดขึ้นนี่อย่างที่คุณกันถามว่าเอ๊ะแล้วรถนี้จะกระทบกับใครบ้าง เนาะ
ใช่ใช่
เราไปดูราคา segment ก่อนนะ ตอนนี้ถ้าไป Honda เนี่ยตัว BYD Dolphin ตัวนี้ก็ไปเทียบกับ City นะ Honda City เลยตัวชนกันนะ ถ้าเป็นตัว Mazda เนี่ยก็เป็น Mazda 2 Suzuki ก็ไปลง Suzuki Swift นะครับ Mitsu ก็เป็น Mitsu Mirage ถ้าเป็น Toyota นี่ก็เป็น Toyota Yaris คือผมเรียกว่าครั้งเนี้ย เป็นการเขาเรียกว่าท้าชนกับรถของ segment ของ City Car แล้วก็ Eco Car เต็มที่เลย แล้วที่ถล่มหนักก็คือไฟฟ้าด้วยกันเอง วันนี้คือยอดเนต้าเนี่ยถือว่าขายดีมากนี่เนต้าก็เขาเรียกว่าก็มาถล่มกับเนต้าแต่ด้วยสเปคที่สูงกว่าราคาใกล้เคียงกันเนี่ยน่าจะกอบโกยยอดขายได้เต็มที่ นะครับ เป็นแบบนี้ครับ พี่กันครับ
จากคุณสุวิทย์แจ้งมาเนี่ยรุ่นที่แบบสุดฮิตเลยนะของทางด้านของญี่ปุ่นนะฮะเนี่ยที่ผมไล่ดูเนี่ย แพงกว่าทุกรุ่นเลยนะฮะเพราะเอาจริงๆ City นี่ก็600,000กว่า Ativ นี่ก็500,000กลางๆนะครับนี่แสดงว่าสงครามราคาครั้งนี้เหมือนโยนระเบิดโอ้เข้ามาในประเทศไทยจริงๆเลยนะฮะ ถ้างั้นสรุปก็คือตอนนี้ปัญหาของรถป้ายแดงเนี่ยเจอแล้วนะฮะก็คือรถป้ายแดงก็ต้องไปสู้กับทางด้านของรถ EV เนี่ยนะฮะแต่ทีเนี้ยเรามาพูดถึงเรื่องของรถมือสองรถมือสองโดนด้วยหรือเปล่าครับพี่ถ้าเกิดเนี่ยขนาดป้ายแดงก็ยังขนาดเนี้ยรถมือสองจะกระทบไหมฮะจากมุมมองของพี่สุวิทย์นะครับ
แน่นอนครับถ้าเกิดว่า รถน้ำมันเนี่ย ค่ายญี่ปุ่นเนี่ย ผมเรียกว่าสงครามครั้งนี้เป็นสงครามรถยนต์ระหว่างไทยกับ จีนกับ จีนกับญี่ปุ่นทันทีเลยนะ โดยใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นสมรภูมิรบเลยนะครับวันนี้เนี่ย ต้องเรียกว่าโยนระเบิดใส่กันเต็มที่ไม่รู้ว่าต้นจริงๆราคาขายเนี่ยในจีนก็ขายถูกกว่านี้อีกนะของตัวนี้ถ้าเราไปเช็คจากที่เว็บไซต์นะครับผมแต่ทีเนี้ยคือราคาที่ลดลงมาก็เป็น 2-3 สาเหตุเนาะก็ เกิดจากค่าแบตเตอรี่ที่ประกาศออกมารอบแรกคือเพิ่งมาสักอาทิตย์ที่แล้วนะ ถ้าคุณการเห็นว่าจะเห็นว่าราคาของ BYD เนี่ยเขาลดค่าแบตมาเกือบ 50% แล้วเนาะ
ใช่ใช่รถเยอะครับ
ทีนี้ผมก็คาดว่า อีกน่าจะมีอีกสัก6 เดือนหรืออีกสักเกือบปีนะเดี๋ยวรอโมเดลผลิตใหม่มาราคาแบตใหม่มาราคามันน่าจะถูกลง แต่ทีนี้การทำอันนี้เขาเรียกว่าการทำศึกคำนี้นี่เรียกว่ารวบรัดฉับไวนะฮะตีทันทีเลยไม่ต้องรออะไรเลยนะครับเรียกว่าแบบโอ้โหทำสงครามแบบเต็มที่ทีเนี้ยในสงครามครั้งนี้ครับผลกระทบจะเกิดกับใครบ้างแน่นอนครับก็คือวันนี้เราพบว่า โรงงานญี่ปุ่นปิดไปหลายที่แล้วนะ ถูกไหม
อืมใช่ใช่ครับพี่
มี ตอนนี้ที่ปิดไปก็มีของซูบารุนะ มี
ครับ
ซูซูกิถูกไหมฮะ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการกลไกทางภาษีเขาเรียกว่าเราก็ปิดกันไปนะครับการไปนำเข้ามามันดีกว่าการผลิตเองนะครับ ทีนี้ภาคองค์รวมในประเทศไทยเราก็ไม่ค่อยดีอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้ถามว่ารถมือสองกระทบหนักไหมก็ต้องตอบว่ารถมือสองเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกของรถน้ำมันเนี่ยเขามีการปรับราคาแข่งขันกันขึ้นมาเหมือนถ้าเราจะเห็นตอนนั้นที่เซียสปรับราคาคันละแสนกว่าบาทแน่นอนรถมือสองก็ปรับตัวลงตามลงมานะครับแต่ที่มันจะกระทบหนักๆเนี่ยก็คือวันนี้คือต้องตอบว่า ทาง Finance เนี่ยหรือทางการให้สินเชื่อนะครับยังไม่ได้ตอบสนองกับรถไฟฟ้าเลย ทีนี้เมื่อรถไฟฟ้าเข้ามาที่ในตลาดเนี่ยคนที่จะซื้อขายได้กันนะครับก็ต้องใช้เงินสดในการซื้อเท่านั้น ถามว่าเป็นโอกาสดีไหมมันก็โอกาสดีนะสมมุติว่า BYD เนี่ยก็คือมัน 550,000 ถ้าตลาดเข้ามือ2เราก็ตีสัก 50% เนาะเอา safe ไว้ก่อนราคามือ2น่าจะเหลือไม่ข้าม 300,000 แล้วเป็นไปได้ยังไงกับรถปี2ปี นะครับ และไอ้คนออกคันแรกไอ้คนออกเมื่อปีที่แล้วคันแรกเนี่ยแย่งกันซื้อนะต่อคิวกันแบบ ต่อคิวไปตั้งแต่ตี 4 ตี 5นะไปแย่งเอารถกันนะ 1.2 ล้านกว่าเนี่ยผมยังมีใบจองของลูกค้าอยู่เลยนะครับเดี๋ยวส่งให้ดู นะมีใบจองใน 1.2 ล้านตอนนี้เนี่ยหายไปถ้าเราตีซื้อเข้าในสมการที่เขา 500,000 กว่าเนี่ยตีสักแบบ ถูกๆเลยก็สัก 250,000 300,000 เงินเขาหายไปเกือบล้านมูลค่าหายไปเกือบ 70-80% แล้วแต่คือตอนนี้คือเนื่องจากราคามันผันผวนมากแล้วก็มีการเขาเรียกว่า devalue ทุกวัน ทุกเดือนอย่างเงี้ยครับทาง Finance ก็มีการเฝ้าระวังก็คือยังไม่สนับสนุนสินเชื่อ คือต้องบอกว่ากลุ่มคนซื้อรถมือสองเป็นกลุ่มคนที่แบบว่าคนจนเนาะคนรากหญ้าของประเทศการซื้อขายเนี่ยทาง Finance ก็ protect ให้ยังไม่ให้ซื้อรถพวกรถไฟฟ้ามากนัก นะครับเพราะถ้าเข้าไปซื้อเนี่ยราคามันเสี่ยงเนี่ยเวลายึดเข้ามาเนี่ยผลเสียมันจะมากกว่าตอนนี้คือการซื้อขายของรถไฟฟ้าก็ยังเป็นกลุ่มเฉพาะอยู่ นะครับแต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะคนซื้อก็เป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างมีรายได้คนซื้อมือสองรถไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนรวยเหมือนกัน ไม่ใช่คนจนนะแต่ว่าซื้อแบบว่ามันคุ้มอ่ะออกห้างมา18 แสนกว่าฉันซื้อแค่300,000 400,000ถูกแบบถูกจริงๆนะบางคันใช้ไม่ถึงปีนะถูกไปเกือบ 50-60%
แต่ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับพี่ ที่รถ EV เนี่ยเดิมทีเข้ามานะครับต้องบอกว่าเป็นตลาดของกลุ่มบนนะฮะอันนี้คือผมกล้าพูดเลยว่าจริงๆล้านกว่าเป็นกลุ่มบนแน่นอนแต่ตอนนี้ไม่ใช่เลยนะฮะ มันอยู่คือราคาของรถ EV อยู่ที่ 550,000 ผมว่าเริ่มจะเป็นกลุ่มล่างหรือว่ากลุ่มเดียวกันกับรถน้ำมันด้วยซ้ำนะฮะอันนี้พี่สุวิทย์มองยังไงฮะว่าทางด้านของรถ EV ลงมาตีแตกขนาดนี้นะฮะอาจจะได้รับผลกระทบกับได้หลายส่วนแน่นอนนะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยของรถ EV ผมว่าเปลี่ยนไปแน่นอนมีแรงกระแทกอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้ไหมครับ
คือต้องบอกว่าวันนี้คือเขาเรียกว่าเวลาเขาวาง position ตอนแรกเนี่ยรถไฟฟ้าเขามองที่ล้านกว่าเขามองลูกค้ากลุ่มบน แต่แน่นอนลูกค้ากลุ่มบนเนี่ยเมื่อคุณมีความผันผวนอะไรเยอะเนี่ย เขาก็ไม่ซื้อคุณแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขก็คือขยับ segment ให้กว้างขึ้น คือกลุ่มลูกค้าของรถยนต์เนี่ยเหมือนฐานพีระมิดครับกลุ่มรถไฟฟ้าตอนแรกอยู่บนยอดของพีระมิดกลุ่มผู้เล่นเป็นกลุ่มมีคุณภาพกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มบน แต่ก็จำนวนมันน้อยทีนี้การปรับราคาลงมาเกือบครึ่งนึงเนี่ยนับตั้งแต่วันที่เปิดตัวเนี่ยมันเหลือ 500,000 กว่านี่ก็เรียกว่ากวาดทั้งตลาดผมเรียกใช้คำนี้เลยนะ เป็นรถของมหาชนแล้วทีนี้โจทย์ที่เป็นกำแพงใหญ่มากๆเลยก็คือต้องเป็นภาคธนาคารแล้ว คือแน่นอนพอเป็นกลุ่มล่างเนี่ย500,000กว่าเนี่ยใครมีเงินสดก็ซื้อไปนะแต่กลุ่ม 500,000 กว่าเราจะสังเกตว่ากลุ่มคนเนี่ยที่ใช้ city car ส่วนใหญ่เนี่ยอย่าง 87-80% ของจำนวน city car เนี่ยเป็นการใช้สินเชื่อ เป็นการใช้สินเชื่อไฟแนนซ์ แน่นอนครับถ้าไฟแนนซ์เนี่ยยังขับเคลื่อนกับรถไฟฟ้าได้ผลรถยนต์ก็ออกมาค่อนข้างดีอันนี้น่ากลัวมากผมถือว่าเป็นเหมือน เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้มันแรงขึ้น
โอ้น่ากลัวเลยเหรอครับพี่ใช้คำว่าน่ากลัวเลยนะฮะ น่ากลัวจุดนี้มีจุดไหนที่ต้องกังวลเป็นพิเศษไหมครับที่ ทั้งที่สุริศมองว่าน่ากลัว
ความกังวลของกลุ่มนี้ คือว่ากลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มสัก 4-5 แสนสำหรับรถป้ายแดงเนี่ยเราเรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่เป็น segment ล่างเนาะ นะกลุ่มที่เป็นลูกค้าระดับล่างๆแน่นอนครับถ้าโอกาสที่เป็นหนี้เสียสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะสูงกว่ากับกลุ่มลูกค้ากลุ่มบน เราลองนึกภาพไหมฮะรถเบนซ์รถ BM รถ Porsche เนี่ยมันจะเคยได้ยึดในลานประมูลไม่ค่อย มีก็น้อยมากจริงๆนอกจากเขาเกิดวิกฤตจริงๆแต่ถ้าเราเห็นรถตลาดนะครับพวก Vios อะไรอย่างเงี้ย Mazda เงี้ยเราต้องบอกเลยไปดูลานตาลานประมูลเนี่ยถูกไหม เต็มเลย
ครับ
ถูกไหมฮะแต่วันนี้รถไฟฟ้าเข้ามาเต็มแต่ปัญหาต่อมาคือมันจะเป็นปัจจัยลบทันทีคือวันนี้ Finance เนี่ยยังไม่สามารถสะท้อนราคารถของมือสองเนี่ยในราคาที่สมเหตุสมผลแล้วก็เป็นราคาที่ stable ได้ มันก็ยังไม่สามารถจัด Finance ได้เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิด วันนี้สินเชื่อเข้าไฟฟ้าระดับ 4-5 แสนเข้าไปเยอะมากๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดยึดขึ้นมาเนี่ย Finance จะ loss เกือบ 100% เลยกับมูลค่าทรัพย์สิน มันจะขายต่อค่อนข้างลำบากคือไอ้คนซื้อมันก็ประมูลได้นะแต่ว่ามันประมูลไม่รู้จะขายใครอ่ะเขาก็ต้องไปจัด Finance อีกทีใช่ไหม เนี่ยคือเป็นปัญหาของเรา
แสดงว่าจริงๆต้องโฟกัสไฟแนนซ์เป็นหลักเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดจากที่ฟังนะฮะอันนี้คือราคาตกอันนี้ผมขออนุญาตใช้ภาษาบ้านๆนะราคาตกตั้งแต่ป้ายแดงอะรถยังไม่ได้เป็นมือสองเลยแกล่อตกมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะฮะไฟแนนซ์ก็จะเริ่มกลัวๆหน่อยนะฮะว่าถ้าเกิดจะปล่อยกู้ไปเนี่ยไอ้ณปัจจุบันเนี่ยลงมา 550,000 แล้วถ้าโดนยึดเข้าไปอีกตกลงไปกว่าเดิมอีกถ้ามีการปรับราคาอีกก็อาจจะน่ากลัวไปเรื่อยไฟแนนซ์จะกังวลประมาณนั้นถูกไหมครับพี่
ใช่ครับผม Finance มีความกังวลมากครับและยิ่งตอนนี้ rejection rate ของ Finance เนี่ยก็เลือกลูกค้าที่มีความพร้อมแล้วก็มีคุณภาพอยู่แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยคือการที่แบบว่าเลือกลูกค้าปุ๊บแล้วต้องไปเลือกสินค้าที่แปลกใหม่อีกอย่างเงี้ยผมว่า Finance เขาก็มีความระมัดระวัง มากขึ้นนะครับเขาก็อาจจะเสี่ยงกับกลุ่มเวลาปล่อยสินเชื่อเนี่ย character ลูกค้าใกล้กันสมมุติว่าถ้าลูกค้าไปเลือกรถแปลกๆนะสมมุติถ้าในภาษาเต็นท์มือสองเนี่ยคือถ้าลูกค้าไปเลือกแบบแบรนด์แปลกๆสมมติถ้าสมัยก่อนเนี่ยลูกค้าถ้าเป็นรถยุโรปแล้วกันผมว่าถ้าใครซื้อรถยุโรปเบนซ์ BM อาจจะเปอร์เซ็นต์การดาวน์อาจจะน้อยอาจจะ 10-20% แต่ใครไปขับพวกจากัว หรือขับพวกแบบแบรนด์แปลกๆเลยอาจจะต้องโดนดาวถึง 50% อันนี้เขาเรียกว่าแบรนด์แปลกๆในลูกค้าดีเหมือนกันนะแต่วันนี้ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม Eco Car ถ้าเราซื้อ Toyota Yaris เราอาจจะโดนดาวน้อย 5% 10% แต่ถ้าเรามาเล่นพวก BYD อย่างเงี้ย Finance อาจจะให้เราดาวถึง 50% ซึ่งแน่นอนครับกลุ่มคนรถมือสองเนี่ยส่วนใหญ่มีกำลังน้อยอยู่แล้วการจะหาเงินดาว 50% เนี่ยผมว่าน่าจะลำบากนะครับพอมันลำบากก็จะขับเคลื่อนลำบากครับพี่จันมันจะเป็นแบบนี้
ครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสุดท้ายเลยนะครับคุณสุวิทย์ก็คือเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยณปัจจุบันนะครับมีแนวทางไหมหรือว่ามีอะไรอยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆสมาชิกที่ทำเต็นท์รถหรืออะไรแบบนี้ไหมนะครับว่ามีแนวทางที่จะเตรียมรับเรื่องนี้ไหมหรือว่าจริงๆเราต้องเฝ้าดูกับสถาบันการเงินเป็นหลักเลยนะครับมีอะไรจะสื่อสารกับตรงนี้เป็นสุดท้ายไหมครับ
คือวันนี้สสารของรถยนต์นะครับมันค่อยๆย้ายลงไปย้ายลงไปเรื่อยๆวันนี้ที่เรามองสัดส่วนการซื้อรถยนต์เนี่ยแน่นอนรถใหม่เนี่ยตกลงนะฮะ 30-40% ยอดขายตกลงย้ายไปไหนย้ายไปซื้อรถมือสอง นี่ซื้อรถมือสองก็ทีนี้สินเชื่อที่ไปไม่ได้เนี่ยพอจัดสินเชื่อแบบธนาคารไม่ได้ลูกค้าก็ย้ายไปซื้อแบบรถจำนำ จะสังเกตว่ายอดสินเชื่อจากธนาคารและ non leasing เนี่ยตกเกือบ 40% นะคุณการตอนนี้ เฉพาะยอดที่เป็นแอปอินนะแต่ถ้าหน้าบ้านเนี่ยก็คือเข้าบ้านมาเนี่ยเอกสารไม่พร้อมก็ไม่ได้ส่งเนี่ยก็ตกจริงๆเกือบ 70-80% ก็คือเอกสารมันไม่ได้แล้วอ่ะเซลล์ก็ไม่ส่งงานไอ้พวกนั้นไม่ต้องนับนะนับเฉพาะที่ส่งเข้าไปเป็นสัญญานะตกประมาณ 30-40% แล้วทีเนี้ย วันนี้ถ้าเราบอกว่าเอ้ยมันตกขนาดนี้แล้วมันลูกค้ามันหายไปไหนคำถามถูกไหมมันก็ย้ายไปสินเชื่อจำนำวันนี้ลูกค้าสุดท้ายก็ต้องใช้รถครับตอนนี้สินเชื่อจำนำโตเกือบ 40-50% ก็คือมันย้ายกองไปลูกค้าจากดอกเบี้ยถูกมันย้ายไปแพงทีนี้วันนี้เราจะตั้งรับพายุรถไฟฟ้ายังไงผมใช้คำนี้เนาะมันเป็นพายุมาแล้วนะทีนี้การรับตั้งพายุแบบนี้คือหนึ่งนะฮะผมว่าทุกคนต้องสมาชิกกับ เพื่อนๆเต็นท์รถมือสองต้องดูสต็อกให้ไวซื้อขายให้ไวแล้วต้องดูว่าสินค้าที่เข้ามาใหม่เนี่ยใครโดนผลกระทบ นับปีตอนต้นปีเนี่ยราคามันอยู่ที่ล้านต้นๆกลุ่มที่โดนกระทบเนี่ยเป็นพวก Camry ถ้าจำได้ราคา Camry เนี่ยตกเกือบทีตกแบบกระจายเนาะตกหนักมาก Camry Accord เนี่ยโอ้โห น่าซื้อมากจากคันล้านต้นๆเหลือคันละแค่ 7-8 แสนนี่ถูกมากเพราะเขาลดราคาแข่งกันนะครับลูกค้าไม่ค่อยซื้อแต่ตอนนี้เมื่อเขาย้ายสสารเนี่ยย้ายมาอยู่รถประมาณ 4-5 แสนเราต้องไปดูรถว่า 4-5 แสนตัวไหนที่กระทบก็ที่ผมบอกไปตอนต้นเนี่ยรถ city car เนี่ยเป็นตัวที่โดนผลกระทบมันรถพวกนี้ครับต้อง ผู้ประกอบการก็ต้องซื้อมาขายไป ให้ไวครับผม นะครับ
ครับ ถ้างั้นก็ สำหรับวันนี้นะขอบคุณคุณสุวิทย์อย่างสูงนะครับที่มาให้คำ แนะนำนะครับเกี่ยวกับการซื้อรถซื้อลารถมือสองนะครับแล้วก็ผลกระทบต่างๆนะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ